มาส่องน้องมานะกินขนมปังไหนแม่ดูสิปากเลอะหมดเลย ปากเลอะหมดเลย ไปเร็วๆลูกจะได้ไปโรงเรียนครับ
ただ、宣言を出しても。
โรงเรียนบอกว่าจะไปหรือไม่ไปโรงเรียนก็ได้นะคะช่วงนี้ถ้าพ่อแม่ไม่สบายใจจะไม่เช็คขาดเรียนด้วยค่ะแต่แม่เอตัดสินใจพาน้องไปค่ะเพราะน้องอยากไปเรียนค่ะ ไปเรียนแค่ครึ่งวันค่ะเก้าโมง ไปเก้าโมงเลิกก็สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะแม่เอก็ไปรับสิบเอ็ดโมงยี่สิบเนาะ วันนี้น้องมานะก็ยังเลิก สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะตอนนี้แม่เอกกลับมาบ้านแล้วนะกลับมาบ้านกินกาแฟหนึ่งแก้วดื่มกาแฟแก้วหนึ่งแล้วก็จะตัดคลิปค่ะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย ช่าง จากบริษัทฮิตาชิค่ะจะมาซ่อมเครื่องซักผ้าจะมาดูเครื่องซักผ้านะคะแม่เอนัดตอนบ่ายค่ะคือไปรับลูกก่อนนะคะแล้วค่อย ให้ช่างมาค่ะเพราะว่าถ้าช่างมาตอนเช้าแล้วกลัวจะทำไม่เสร็จค่ะแล้วต้องไปรับลูกไม่กล้าทิ้งบ้านให้ช่างอยู่เนาะ ก็เกรงใจด้วยอะค่ะ ตอนนี้แม่เอก็มีเวลาประมาณ ชั่วโมงหนึ่งค่ะแม่เอก็จะรีบตัดคลิปให้เพื่อนๆชมค่ะ ปกติแม่เอก็ตัดคลิปด้วยมือถือนะคะแต่ตอนนี้ก็ ใช้คอมพิวเตอร์ด้วยค่ะเพราะว่าบางทีก็ใช้กล้องอีกตัวถ่ายนะคะ มานะคุงอยากกินเครื่องในนะคะ
ホルモンにひゃくですね。
แดดร้อนมากเลย คันไหมลูก
また。
นี่ค่ะ โคโรเกะนะคะ แม่เอซื้อมาชิ้นละแปดสิบ สิบ แปดสิบเยนนะคะ ก็แปดสามยี่สิบสี่แม่เอคูณ ศูนย์จุดสาม นะคะ
เอาเอา
ชิ้นละยี่สิบสี่บาทค่ะ
พีที พีจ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 ี
นี่คือผัดไส้ผัดเครื่องในฮอร์โมงนะคะ ฮอร์โมง
พี
น้องมานะนี่ชอบกินมาก มานะร้องเพลงเบาๆหน่อยลูก อารมณ์ดีแม่ไปรับกลับบ้าน เลิกครึ่งวันหนึ่งสัปดาห์ค่ะ สัปดาห์แรกเนาะ เขาจะไม่ให้เด็กอยู่นาน ต้องปรับตัวก่อนค่ะ มานะร้องเพลงอะไรลูก ร้องไปเถอะไม่ติดลิขสิทธิ์หรอก
เอาเอาเอา
นี่คือผัดไส้นะคะ ผัดเครื่องในค่ะ โฮโลมงนะคะ ก็น้องมานะชอบทานมากค่ะ ก็เป็นญี่ปุ่นสมัยใหม่เนาะ น้องมนน้องมานะค่ะ ถ้าเป็นสมัยคุณปู่คุณย่าเนี่ย เขาจะไม่ค่อยชอบรับประทานเครื่องในเท่าไหร่ค่ะ เพิ่งมานิยมรับประทานช่วงหลังๆค่ะ สมัยก่อนนะ คนไม่มีเงินนะคะ เขาก็จะเอาเครื่องในนะ ไปทำอาหารรับประทาน แต่พอทำไปทำมาแบบเขารู้ว่ามันอร่อยค่ะ ก็เริ่มแบบมีความนิยมนะคะ แต่ก่อนนี้เขาแบบตัดทิ้งนะคะ ถ้าขายก็ขายแบบถูกๆค่ะ แต่เดี๋ยวนี้นะคะ ก็ราคาก็ไม่ถูกเลยนะคะ เป็นเรื่องราวที่พ่อบ้านแม่เอนะคะ เล่าให้ฟังค่ะ อาหารกลางวันก็แค่นี้ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวแม่เอจะเจียวไข่กับลูกนะคะ ต้องรีบรับประทานค่ะ เดี๋ยวช่างจากบริษัทฮิตาชิจะมาดูเครื่องซักผ้าให้ค่ะ เด็กอะไรชอบกินเครื่องในผัด ตอนไปสั่งมีบอกขอเผ็ดๆด้วยนะ แสบจริงๆเลยมานะพุงเนี่ยมานะทานข้าวครับ เปลี่ยนเสื้อผ้าลูก เดี๋ยวคุณลุงมาซ่อมเครื่องซักผ้าครับ
こっち見てないけど。
โอชิเดสกะ
うん。
อร่อยไหมครับ ข้าวกลางวันน้องมานะ
か、か、か、地球、が地球と、ミディオ、ビデオ、とってこよ。ビデオとってこよ。ビデオとってこよ。
เด็กอะไรชอบกินไส้ผัด こっちですね。はい、お願いします。ลุงช่างมาซ่อมนะ ลุงช่างไปแล้วนะคะ แม่เอก็ แขกมาบ้านก็จะฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ ฉีดใส่เครื่องซักผ้าด้วยเนาะ ปลอดภัยไว้ก่อนเพราะเรามีลูกเล็ก แม่เอต้องฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ เพราะว่าเวลา แขกหรือ ช่างนะคะมาบ้านแม่เอจะต้องแบบว่า ฆ่าเชื้อก่อนเนาะเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนก็ไม่ได้รังเกียจกันนะคะ แต่ว่า เรายังมีลูกเล็กนะคะแล้วอย่างแม่เอยังไม่ได้ฉีดวัคซีนค่ะ เด็กๆก็ยังไม่ได้รับวัคซีนเนาะโอซาก้าคนเยอะค่ะ ก็เลย ปลอดภัยไว้ก่อน เดี๋ยว คุณลุงมา เห็นทีหลังจะหาว่ารังเกียจไม่ได้ไม่ใช่นะคะ ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ ทุกคนก็เข้าใจเนาะ ก็ฉีดแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ใส่หน้ากากทุกครั้งค่ะ ถ้ามี คนที่ไม่ใช่คนในครอบครัวเข้าบ้านค่ะ ไม่ใช่ว่าเป็นแค่แม่เอนะ คนญี่ปุ่นบ้านอื่นก็เป็นกันค่ะแม่น้องไอนาบอกว่าแม่เพื่อนเนี่ย เวลาไอนาจังไปหาเพื่อนที่บ้าน เขาก็ใส่หน้ากากอยู่บ้านกันค่ะ เพราะฉะนั้น ต่างคนต่างอยู่ไปก่อนเนาะตอนนี้ ค่ะ ลุงช่างนะคะ ลุงช่างที่มาจากบริษัทฮิตาชิค่ะ ก็มาเช็คเรียบร้อยแล้วนะคะว่า จะซ่อมได้ไหม ถ้าซ่อมได้ก็ซ่อม ถ้าซ่อมไม่ได้ก็ต้องไปเช็คสัญญา ซึ่งแน่นอนค่ะ ซ่อมไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ สาเหตุก็คือว่า แม่เอใช้เครื่องซักผ้าแบบถังนะคะ ก็คือซักแล้วก็จะ อบได้เลยอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วบริเวณตรงนี้ค่ะ พลาสติกตรงข้างหน้าเนี่ยค่ะ เอามาซูมให้เห็นชัดๆนะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แดงๆนะ เห็นไหม สาเหตุมาจากอะไร แม่เอจะเล่าให้ฟังค่ะ สาเหตุมาจากก็คือว่า คุณลุงบอกว่าเนี่ยเวลาซักผ้านะคะ อย่าใส่ปริมาณเยอะเกินไปค่ะ เพราะว่าถ้าซักผ้าแล้วใส่เยอะเกินไปนะคะ เวลาปั่นนะคะ ผ้าก็จะดันออกมาข้างนอกค่ะ จนมาถึงขอบตรงนี้เนาะ แล้วตรงฝาเนี่ยเป็นกระจกค่ะ ก็จะดันเข้าไปอีกนะคะ ทำให้เกิดการเสียดสีนะคะ แล้วเสื้อแม่เอก็ขาดอะค่ะ แล้วคุณลุงถามว่าแหมเสื้อสีแดงใช่ไหม เสื้อสีแดงใช่ เสื้อสีแดงขาดค่ะ เสื้อสีแดงสีสีออกชมพูชมพูหน่อยอะค่ะ ขาด แล้วก็เสื้อผ้าลูกก็ขาดค่ะ ก็แรกๆก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ปล่อยไว้อย่างเงี้ยค่ะ เพิ่งมาบอกสามีว่าตรงนี้นะมันแปลกๆนะ สามารถซ่อมแซมได้ไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่เอ๊ไปดูน้องมานะแป๊บหนึ่งนั้น มาแล้วค่ะ ไปดูน้องมานะมานะคะ น้องมานะเข้าห้องน้ำก็อย่างที่แม่เล่าให้ฟังค่ะ คือตอนที่ไปซื้อเครื่องซักผ้าค่ะ สามีแม่เอเนี่ยได้ทำการซื้อประกันสินค้าคุณภาพสินค้าต่อ ห้า ปีค่ะ ปกติเขาจะมีแถมให้ประมาณ หนึ่ง หรือ สอง ปีนะคะ แล้วแต่ชนิดสินค้านะคะ แต่แม่เอเห็นสามีแม่เออะค่ะ เขาตัดสินใจว่าเนี่ยของราคาค่อนข้างจะราคาสูงอะค่ะ ก็เลยคิดว่าถ้าเสียหายขึ้นมาเนี่ยควรจะมีประกันนานๆน่าจะดีกว่าค่ะ ซึ่งคิดถูกมากๆเลยค่ะที่ซื้อประกันไว้เพราะว่าแม่เอซื้อสินค้ามาปีกว่าๆแล้วนะคะ ก็ถ้าไม่ซื้อประกันห้าปีก็ไม่แน่ใจนะคะว่าถ้าเกิดเครื่องเสียขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ค่ะ รอบนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะต้องจ่ายอะไรเลยนะคะ เพราะจากประสบการณ์ของแม่เอค่ะ สินค้าที่ญี่ปุ่นนะคะ ถ้ามีประกันเนี่ย เวลาเราติดต่อไปนะคะ เราจะได้รับการบริการที่ไม่มีอิดออดเลยค่ะ ถ้าซ่อมได้ซ่อม ถ้าซ่อมไม่ได้เขาก็จะเปลี่ยนใหม่ให้ค่ะ แม่เอก็เจอแบบนี้กับหลายๆสินค้านะคะ จะมาเล่าในอันดับต่อๆไปค่ะ พอแม่เอมีอีกสิ่งหนึ่งค่ะ ต้องเปลี่ยนเหมือนกันค่ะ ต้องเปลี่ยนเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันว่าแม่เอจะเปลี่ยนอะไรค่ะ เพื่อนๆเห็นแล้วก็โหเขาเปลี่ยนให้เลยเหรอ อะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องซักผ้าค่ะ เสียก็ซ่อมเนาะ คุณลุงบอกว่าเนี่ย ส่วนบริเวณส่วนนี้ค่ะ จะสามารถ เอามาเปลี่ยนให้ได้ แต่ต้องขอเวลาเตรียมอะไหล่เตรียมอุปกรณ์สักประมาณหนึ่งสัปดาห์ แม่ก็บอกว่าได้ค่ะ เพราะว่า สภาพแบบนี้แม่เอก็ใช้มาสักพักหนึ่งก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ยังซักได้แค่เราใส่เสื้อผ้าให้มันน้อยลงค่ะ ตามนิสัยของครอบครัวนะคะ บ้านแม่เอเนี่ยใส่เสื้อผ้าเปลืองมากเลยค่ะ โดยเฉพาะเด็กๆค่ะ น้องมานะเนี่ยขั้นต่ำนะคะ สามถึงสี่ ชุดค่ะ คือ จะมีชุดนอน ชุดนักเรียน เพราะว่าลูกแม่เอเป็น นักเรียนที่ต้องใส่เครื่องแบบค่ะ ทั้งทั้งคู่เลยนะคะ โรงเรียนญี่ปุ่นเนี่ยหลายโรงเรียนเขาไม่ต้องใส่เสื้อผ้าชุดนักเรียนก็เยอะค่ะ แต่โรงเรียนแถวบ้านแม่เอเนี่ยส่วนมากจะเป็นโรงเรียนที่ต้องใส่เครื่องแบบนักเรียนค่ะ ก็มีเครื่องแบบนักเรียนแล้วก็เสื้อผ้าสำรองที่เอาไปโรงเรียนถ้าเปื้อนคุณครูเขาก็จะเปลี่ยนให้นะ แล้วก็กลับมานะคะ น้องมานะจะรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยค่ะ ถอดชุดนักเรียนก็จะมีชุดลำลองใส่เล่นที่บ้านค่ะ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นชุดนอนค่ะ ประมาณ สามถึงสี่ ชุดได้นะคะ ซึ่งน้องไอน่าลูกสาวระดับประถมก็เหมือนกันค่ะ สามชุด บ้านนี้ถ้าไม่ใส่ชุดนอนก็นอนไม่หลับนะคะ เด็กๆบ้านนี้ เหมือนแม่เลยค่ะ ก็เสื้อผ้าบ้านเราก็จะใส่ประมาณนี้แล้วมีสี่คนค่ะ เพราะฉะนั้นแม่เอจะต้องขยันซักค่ะ มีน้อยก็ซักน้อยค่ะ พอซักได้ก็ซักเลยค่ะ แม่เอเนี่ย ตั้งแต่ซื้อเครื่องนี้มาส่วนมากจะซักแล้วอบเลยค่ะ โดยเฉพาะหน้าหนาวหน้าฝนฝนตกหนักเนี่ยแม่เอไม่เคยง้อแดดค่ะ เพราะว่าแพ้แดดว่าไม่เกี่ยวค่ะ ก็คือว่าน้องมานะเนี่ย เป็นเด็กที่ค่อนข้างผิวระคายเคืองง่ายค่ะ แม่เอหน้าร้อนก็เลยไม่ค่อยเอาเสื้อผ้าไปตากข้างนอกเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าข้างนอกเนี่ยก็มีฝุ่นเยอะเนาะ แล้วเวลาใส่ลูกก็จะคันนะคะ ก็ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่า พอแม่เอไม่ค่อยเอาเสื้อผ้าออกไป ตากข้างนอกซักแล้วอบเลยเนี่ย ลูกก็ไม่ค่อยบ่นคันเท่าไหร่ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ สะดวกตัวเองด้วยเหอะว่าง่ายๆค่ะ เพราะว่าแม่เอเนี่ยซักแล้วอบเอามาพับเก็บเลยอะไรเงี้ยค่ะ เหมือน ลดขั้นตอนในการตากผ้าออกไปค่ะ ซึ่งแม่เอก็ไม่ค่อยชอบตากผ้าเท่าไหร่ค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็การใช้ข้าวของเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็ใช้ตาม ไลฟ์สไตล์ต้องพูดอย่างนี้เนาะ เพราะว่าพูดเพราะจริงๆใช้ตามนิสัยเราค่ะ ก็เหมือนที่แม่เอบอกว่าการจัดบ้านก็ให้จัดตามนิสัยเรา อย่าไปไม่เราอยู่เอง เราใช้งานเองนะคะ เราก็ต้องเอาสะดวกเราเข้าว่านะคะ เพราะว่าถ้าเราไปทำตามคนอื่นนะ คนอื่นเขาใช้ชีวิต ไม่เหมือนกับเราอะค่ะ เราต้องเอาบ้านเราก็คือบ้านเราเนาะ แม่เอก็บ้านแม่เอเป็นอย่างนี้ก็สะดวกใช้แบบนี้ค่ะ ซักแล้วอบเลยประมาณนี้ค่ะ อยู่ญี่ปุ่นโอ้ยอากาศหนาวยาวนานค่ะ ไม่มีแสงแดดให้เรา เราก็ต้องหาทางออกเนี่ยค่ะ ซักแล้วอบเลย แล้วทีนี้คุณลุงเขาก็เตือนบอกว่า ถ้า เวลาซักเนี่ย ถ้าไม่อยากให้เป็นแบบนี้อีกนะ ให้เช็คปริมาณนะ ซักประมาณ ถ้าจะซักแล้วอบเลยอะ่ะ เอาแค่บริเวณตรงนี้พอ คุณลุงบอก แต่ถ้าเอาไปตากเนี่ยก็ใส่ประมาณนี้ แม่เอก็ค่ะเข้าใจค่ะ ต่อไปจะระวังให้มากกว่านี้ค่ะ แบบ คุณลุงเขาก็ให้คำแนะนำที่ดีนะคะ แล้วอย่างนึงถ้าเกิดว่าคนใช้ เครื่องซักผ้าแบบนี้นะ เขาจะมีแบบว่าฝาพลาสติกอะค่ะ มีขายแยกต่างหากค่ะ คุณลุงก็แนะนำให้ใช้ แต่ถ้า ซักแล้วอบเลยเนี่ย ก็ใช้ไม่ได้อีกนั่นแหละ ถ้าซักแล้วอบเลยก็ไม่ต้องซื้ออะไรเงี้ย เขาก็แนะนำจากใจนะคะ จากด้วยความจริงใจตรงไปตรงมาค่ะ แม่เอก็ไม่ซื้อค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวก็หนาวแล้ว เดี๋ยวจะซักแล้วอบเลยเหมือนกันค่ะ ซีรีส์การซ่อมข้าวของในบ้านนะคะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวแม่เอจะมารายงานผลค่ะ ซึ่งนัดเวลากับคุณคุณคุณลุงลุงช่างไว้แล้วนะคะ คุณลุงช่างฮิตาชิ เรียกคุณลุงฮิตาชิค่ะ นัดไว้แล้วค่ะ คุณลุงก็บอกว่าเนี่ยขอเวลาไปเตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรนะคะ แล้วคุณลุงเนี่ยจะต้องเข้าบริษัททุกวัน เพราะฉะนั้นก็นัดเวลาคร่าวๆไว้ก่อนค่ะ นัดวันเวลาคร่าวๆ แล้วใกล้จะถึงวันคุณลุงก็จะโทรมาอีกทีนึงค่ะ เดี๋ยวแม่เอมารายงาน ผลให้เพื่อนๆฟังนะคะ ว่าซ่อมแล้วเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ว่าแล้วก็ซักผ้าแล้วอบนะคะ เวลาจะซักผ้าแบบอบอะค่ะ แบบใช้เครื่องอบนะคะ จะต้องเช็คฟิลเตอร์ค่ะ ว่ามีอะไรแบบว่ามาอุดตันหรือเปล่า ฝุ่น ที่จากการอบคราวที่แล้วค่ะ เราจะต้องเอาออกนะคะ ถ้าไม่เอาออกค่ะ จะทำให้อบผ้าไม่แห้งค่ะ อันนี้นะคะแม่เอก็ถอดมา แล้วก็ใส่นะคะ ใส่ไปค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ คือที่ใส่น้ำยาซักผ้านะคะ แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ ก็คือปกติก็จะเติมให้เต็มนะคะ แล้วเครื่องเนี่ยก็จะคำนวณปริมาณ แบบอัตโนมัติเลยค่ะ ผ้าเท่านี้ใช้เท่านี้นะ แม่ก็จะใช้ยี่ห้อเหมือนเดิมตลอดค่ะ เครื่องจะได้คำนวณเท่าๆกันนะคะ แม่ไม่ค่อยใช้มือถือสั่งค่ะ ส่วนมากก็จะ ใช้ มือนี่แหละค่ะ เร็วสุดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ซักแล้วอบเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องรอเนาะ สตาร์ทค่ะ กดปุ่มนี้นะคะ ค้างไว้ สาม วินาทีนะคะ เด็กๆก็จะไม่สามารถมาสัมผัสได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือ ที่ใส่ผงซักฟอกนะคะ หรือน้ำยาซักผ้าค่ะ แบบเฉพาะครั้งนี้นะคะ แต่แม่เอจะให้ใส่ในช่องที่แม่เอเซตไว้ค่ะ อันนี้น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ นี่ค่ะ คุณลุงซ่อมเสร็จแล้วนะคะ เรามาส่องดูกันค่ะ แทนแทนแทน เสมือนได้เครื่องซักผ้าใหม่อีกรอบนะคะ เมื่อกี้คุณลุงเทสนะคะ น้ำเปียกแม่เอต้อง ทำการเช็ดค่ะ